ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 23 พบศิษยาภิบาลนะครับก็ขอพระคุณความรักของพระเจ้า อยู่กับพวกเรา พระธรรมรูธวันนี้เราจะมาดูในบทที่ 2 จนกระทั่งจบบทที่ 4 นะครับเพื่อเป็นเรื่องราวที่ติดต่อกันผมตั้งหัวข้อนี้ว่าความรักความสัตย์ซื่อของพระยาเวห์ ทำไมผมตั้งหัวข้อนี้ทั้งหมดเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น เรา ได้เห็นถึงความรัก ของพระเจ้าความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งคนของพระองค์นะ และพระองค์ให้โอกาสกับทุกคนแม้ว่าคนนั้นจะเป็นผู้หญิง แม่ม่าย ที่ต่ำต้อยแม้กระทั่งคนต่างชาติหรือแม้กระทั่งนาโอมี ที่สูญเสียสิ้นหวังชีวิตทุกอย่างแล้ว แต่ว่าพระเจ้าได้ทรงให้โอกาสแก่เขา ในบทที่ 1 ได้พูดถึง สามีของ นาโอมี ย้ายทิ้ง คานาอัน ไปอยู่ในแผ่นดินโมอาบคือพึ่ง นะครับคนต่างชาติในการตัดสินใจโดยที่ไม่ได้ปรึกษาพระเจ้าผลทำให้เขาเองต้องสูญเสียทุกอย่าง แล้วเขากลับมาที่แผ่นดิน คานาอันอีกครั้งหนึ่งแผ่นดินแห่งพันธสัญญาเพราะเขาได้ยินข่าว ว่าพระเจ้าได้ทรงอวยพร พื้นแผ่นดินนี้อีกครั้งแต่เขากลับมาในครั้งนี้ ทุกคนต้องประหลาดใจเพราะเขาออกไป จากบ้าน มีทุกอย่างพร้อมแต่เมื่อเขากลับมาเหลือแต่ตัวเปล่า ไม่มีทรัพย์สินใดแถมยัง ทำไมครับ เหลือมีแม่ม่าย2คนคือนาโอมี กับทำไมครับนางรูธซึ่งเป็นคนต่างชาติด้วย ดังนั้นนะครับ การที่ในสมัยพระคัมภีร์ คนที่เป็นแม่ม่ายคนนั้นเนี่ยจะตกอยู่ในสถานการณ์ ที่ ลำบากในด้านเศรษฐกิจ เพราะเขาเองไม่สามารถดำรงชีพอยู่ได้ ในการทำงานหาเลี้ยงชีพ ประการที่2เขา จะ มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเพราะแม่ม่ายมักจะถูกคนเอาเปรียบ กดขี่ ข่มเหง ดังนั้นสภาพของชีวิตสองแม่ม่ายนี้จึงเป็นสภาพชีวิตที่พูดได้ว่า เขาเอง นะครับตกอยู่ ในสภาพของระกำลำบากอย่างยิ่ง วันนี้นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมผมพูดถึงความรักความสัตย์ซื่อและพระเมตตาคุณของพระยาเวห์ ที่มีต่อ ผู้หญิงแม่ม่ายสองท่านนี้ ให้เรามาดูบุคคลที่พระคัมภีร์พูดถึงมี3คน ที่เรามาเรียนรู้บทเรียนจากเขา คนที่หนึ่งนั่นก็คือ โบอาส โบอาสนั้นมีลักษณะนิสัยอย่างไรใน 1.1 มีใจศรัทธาในพระเจ้าถ้าเราดูจากบทที่2ข้อที่4นะครับเขาจะอวยพรขอพระยาเวห์อยู่กับท่านนะ คนเกี่ยวข้าวของเขา แล้ว ในข้อที่12เขายังพูดเอ่ยถึงขอพระยาเวห์ทรงตอบแทนแก่การกระทำของเจ้าเขาอวยพร นะครับ แก่นางรูธ จะเห็นว่าคนที่มีพระเจ้าปากของเขาจะพูดแต่คำอวยพร นะครับใน 1.2 เขามีใจเมตตาเขาในบทที่2ข้อ8ถึงข้อ9ข้อที่14ถึงข้อที่16เขาบอกนางรูธ บอกว่าอย่าไปทำงานที่นาอื่น เพราะเขาอาจจะถูกรังแกเอาเปรียบถูกข่มเหง และไม่เพียงเท่านั้นก็ยังบอกให้ คนเกี่ยวข้าวของเขาพยายามที่จะทิ้งต้นข้าวที่เกี่ยว ให้กับนางมากขึ้นด้วยเพื่อแสดงถึงความเมตตา และยังบอกอนุญาตให้นางสามารถที่จะมากินน้ำร่วมกันกับคนเกี่ยวข้าว นั่นเป็นน้ำใจจิตใจเป็นพระเมตตา ที่เป็นภาพนะครับของโมอาบเป็นภาพของพระเจ้า ที่สำแดงความเมตตากับมนุษย์ที่ไร้ค่า ไร้ที่พึ่ง ขาดที่พึ่งขาดที่พักพิง แล้วก็ยากจนลำบากทนทุกข์นั่นแหละคือภาพของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของพวกเราที่ให้ข้าวคือชีวิต อาหาร พระวจนะของพระองค์ให้น้ำแก่พวกเราที่จะดื่ม นะครับเพื่อเราจะได้ดำรงชีพใน 1.3 โมอาบนั้นมีใจเชื่อฟังบัญญัติของพระเจ้าในกฎหมายของพวกยิวในท่ามกลางพวกพี่น้องถ้าพี่น้องคนหนึ่งคนใด นะครับ เกิดสามีตายแล้วไม่มีลูกพี่น้องนะคนที่ถัดไปคนที่เป็นพี่จะต้องรับผิดชอบ ที่จะนอนกับภรรยาของน้อง และเพื่อให้น้องนั้นมีลูก จนกระทั่งมีลูกผู้ชายเพื่อสืบรับมรดกแผ่นดินนั้นเพื่อไม่ให้ตระกูล ของน้องชายนั้นจะต้องสูญหายไป อันนั้นเป็นกฎเกณฑ์ที่บัญญัติไว้ที่พระคัมภีร์พูดถึง แต่ว่า คนที่ มีสิทธิ์ ก่อนโบอาสเขาละทิ้งไม่ยอมกระทำ เชื่อฟังบัญญัติที่พระยาเวห์ได้กำหนดไว้ แต่โบอาสได้แสดงหัวใจของการเชื่อฟังปฏิบัติบัญญัติของพระเจ้าอันนั้นเป็นหัวใจและเป็นชีวิตของโบอาสที่เราได้เห็นในที่นี้ ประการที่สองครับมาดูชีวิตของนางรูธครับถ้าเราศึกษาผมคิดว่าพระธรรมนางรูธเป็นพระธรรมที่สอนใจที่ดีมาก โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวข้องกับแม่ผัวกับสะใภ้ นะนางรูธนั้นเป็นสะใภ้ที่ดีมาก เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของความสัตย์ซื่อ ความรักภักดีกตัญญูและการเชื่อฟัง หาสะใภ้แบบนี้ไม่มีในโลกใบนี้อีกแล้ว แต่เราสามารถที่จะพบในชีวิตของนางรูธที่มีต่อสามีนะครับแม่สามีใน 2.2 ไม่เพียงเท่านั้น นางรูธนะครับยังมีใจสัตย์ซื่อนะครับเชื่อฟังพระเจ้าด้วย เราจะเห็นว่าเขาอาจจะเป็นไปได้ว่านางรูธเกิดมาในท่ามกลางคนต่างชาติ คนชาวโมอับ แต่ว่าเนื่องจากอิทธิพลที่เขาเคยแต่งงานเข้ามาและรับอิทธิพลคำสอนได้ยินผ่านทางนาโอมีในเรื่องของพระเจ้าพระยาเวห์ทำให้นางรูธมีความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าและเขาเองก็พูดในบทที่1บอกว่าเขายินดีที่ติดตามนะครับนาโอมีมาญาติของนาโอมีก็จะเป็นญาติของเขาพระเจ้าของนาโอมีก็จะเป็นพระเจ้าของเขาการตัดสินใจนั่นเองเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่พลิกผันชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นคนต่างชาติและคนเล็กน้อยไม่มีอะไรกลับกลายเป็นคนที่พระเจ้าใช้เป็นย่าทวดของกษัตริย์ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศอิสราเอลคนหนึ่งและเป็นเชื้อสายที่มาของพระมาสีหาด้วย พระเจ้าสามารถใช้ทุกคนอย่าดูถูกตัวเรา พระเจ้ารักทุกคน พระเจ้าเห็นใจคนอ่อนแอ พระเจ้าทรงเข้าใจและให้โอกาสกับทุกคนที่แสวงหาและมีใจทำไมครับ ยอมต่อพระองค์ คนที่3ครับนาโอมีอย่างที่พูดในบทที่1เขาไปนะครับเขาหมดทุกอย่าง สูญเสียทั้งสามีสูญเสียลูกทั้งสองคนสูญเสียทรัพย์นะครับ กลับมาแต่ว่าด้วยพระกรุณาธิคุณของพระเจ้า พระเจ้าทรงกู้และทรงช่วยเขารอดพ้นจากความอดอยากและความตายด้วยจากไม่มีอาหารรับประทานแต่ทั้งหมดเหล่านี้จริงๆนาโอมีได้กระทำได้รับผ่านทางสะใภ้ก็คือนางรูธนั่นเองใน 3.2 ครับพระเจ้าทรงคืนมรดกที่สูญเสียเข้าไปก็ทั้งหมดเหล่านี้นางได้รับกลับคืนมานั่นก็คือผ่านทางลูกชายของนางรูธที่เกิดจากโบอาสนั่นเองนาโอมีนั้นเป็นภาพเหมือนอย่างชีวิตของพวกเราที่เราเองบางครั้งเคยบางคนตกอยู่ในสภาพที่สูญสิ้นเสียทุกอย่างหมดหวังนะครับแต่พระเจ้าถ้าเราเข้าหาพระองค์ถ่อมใจ อธิษฐานต่อพระองค์ พระเจ้าจะทรงช่วยกู้เรา พระเจ้าจะทรงปกป้องเรา และพระเจ้าจะทรงคืนทุกอย่าง ที่เราสูญเสียไป เมื่อเราเองเข้ามา พึ่งพิงในพระองค์ การบ้านที่ผมอยากจะฝากให้กับพวกเราไป คิดนะครับ ให้พวกเราไปอ่านและก็จด คำถามของผมมีอยู่ว่าอะไรคือลักษณะนิสัยของ ผู้หญิง สะใภ้ ที่ชื่อว่ารูธ เราไปดูสังเกตแล้วเราจะเห็น ว่านางนั้นมีบุคลิกลักษณะนิสัยอย่างไร ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของสะใภ้ของภรรยา นะครับในยุคปัจจุบันนี้ นะครับที่ดีมากขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำและพระวจนะของพระองค์เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต